อ่ะพี่ต้นน้ำถ่ายรูป
พี่ต้นน้ำถ่ายรูปเราเนี่ยไง
พี่ฝนต้องกลับไปฝั่งนู้นค่ะ
ดูมันถูกแล้วไงนี่ไงเออมันก็สั่ง
ฟ้าดินเป็นพยาน
โอเค ไปเริ่ม
พี่ฝนกลับไปอยู่ฝั่งนู้นค่ะ
ครับทุกคน
เมื่อกี้ฝนอยู่ฝั่งนู้น
ไปอยู่ฝั่งไม่มีกำลัง
ไม่
อ่ะเริ่มเลยกระชับกระชับ6 คน
วันนี้ค่ะพร้อมไหมคะ
ไปแล้วนะคะ
เริ่มแล้วนะคะ
เขาจะตอบ
เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะคะ
ครับผม
เป็นยังไงคะ แฟนๆมาให้กำลังใจเยอะ
ยิ่งใหญ่อลังการสมคำล่ำลือครับผมก็ ขอบคุณทุกคนมากฮะที่แบบว่ามาให้กำลังใจพวกเราทุกคนนะครับผมทีมข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับผมทางหน้าจอด้วยในวันนี้นะครับผม
อืม
ใช่เปิด ประเทศเอมาลีอย่างเป็นทางการแล้ว
อ่า
วันนี้ทุกคนแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายกันเข้าวังเพียบเลย รู้สึกว่าชอบ ขอบคุณที่ทุกคนมาหา แล้วก็ขอบคุณทีมหน้าจอทุกคนด้วยครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่า ข้างหลังอันเนี้ยเวอร์ที่สุดที่เคยสัมมาแล้วเป็น back ที่เวอร์ที่สุด
หนูจะเอาไปตั้งบ้านไว้ไหน
เออ
หนูอยากสัมกับ back นี้ทุกงาน
detail มาก
แต่หนูต้องยกไปเองนะพี่ออฟบอกถ้าหนูจะสั่งไปตรงเนี้ยทำงาน
โอ้ ช่วยยกหน่อย มันสวย
<laughs> ไม่ใช่แค่แบบ ฉากเชิบชุดแต่ละคนก็ไม่ธรรมดาอ่ะขอฝั่งนู้นก่อนชุดคุณยังไงคะคุณจิมมี่
ครับ ชอบชุดมากเลยครับเอาจริงๆเรารู้สึกว่า
เออ ลองใส่ออกจากบ้านทุกวันได้
จริงๆอยากขอซื้อไว้เลยอะแล้วเราจะแบบทำเป็นตู้โชว์ไว้อะ
ค่ะ
ด้วยความที่ผมรู้สึกว่า ลงทุนกับทุกๆอย่างจริงๆอะครับแล้วมันกลายเป็นว่าพอทุกอย่างมันได้ถูกมองเห็นได้ถูกลงรายละเอียดขึ้นมา
อืม
มันกลายเป็นว่าทุกอย่างมันออกมาตามที่เราคิดว่ามันจะออกมาดีหมดเลยกับซีรีส์เรื่องนี้ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในซีรีส์เรื่องนี้
เห็นเมื่อกี้พี่ออฟบอกว่าชุดคือตัดใหม่หมด
ใช่ใช่ใช่
ตัดใหม่ทั้งหมด
ก็ตอนที่จำได้ว่าตอนแรกๆที่เราเข้ามาในการถ่ายทำอะครับแล้วเราก็มองไปที่ราวตาก ราวที่ราวตากผ้า ราวที่วาง
เราค่ะ
คือซัดตรงนั้นเลย
ราวที่แขวนผ้าไว้อะแล้วเราก็ยืนมองอยู่พักหนึ่งว่าโห
เออเออ
ไม่ธรรมดาแน่นอนเลยอะ
อยากมีความรู้สึกนั้นบ้าง เอาของโมของสามตัวเอง
ใส่วนไปองครักษ์
ใส่อยู่ไม่กี่ชุดใส่วนไป
เออโอมล่ะครับ
ครับผมส่วนโอมเหรอก็
เป็นไงครับ
มีเซนอะไรดีล่ะก็เป็นองครักษ์เขานะครับผมก็จะมี
เออ
ฮะ
แบบ
องครักษ์เขาเหรอ
เป็น
เป็น
คนสนิทแล้วกัน
คนสนิทละกัน คือจะเป็นองครักษ์คนเดียวในเรื่อง
องครักษ์เขาองครักษ์
เออ
อันนี้รักกันเองปะคะ
แป๊บนึง
อ๋อ
มุกเขาอะเราจะเอาไปใช้ไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับต้องขอแก้ตัวว่าเป็นแค่คนสนิทเฉยๆ
เออ เออ
เราไม่ได้รักใครที่จะมากขนาดที่จะเป็นองครักษ์เขาขนาดนั้น
เออ
ไม่รักเหรอ
รักเขา
เฮ้ยในเรื่องใช่ไหม
ในเรื่องใช่แต่ว่าเราผมถามว่าไม่ได้ไง
ในเรื่องใช่ไหม
เออแล้วนอกเรื่องอะคะ
ใช่ ก็
รักครับผมรักครับ
ครับนอกเรื่องครับ
รักทุกคนครับผม
ก็ไม่ค่อยผมผ่านเท่าไหร่ครับก็
เออ
รู้แต่ชุดสวยมากคือแบบ ชุดมันส่งหน้ามากเลยอ่ะ
อ่ะเราล เราชมเราชม
ชุดส่งหน้า
ชุด
พูดตามหนูพูดตามหนู
ชุดส่ง
เขาพร้อมแล้วเขาพร้อมแล้วเรารอชมมาเถอะ
หน้าส่งผม
หน้าส่งผม
ผมส่ง inner
ผมส่ง inner อ่ะหนูพูดเลย
หนูคิดไม่ออกเหมือนกัน
ขอบคุณนะนุนิวก็
อืม
นั่นแหละครับก็ชอบทุกชุดที่ใส่ในเรื่องเลย ก็ต้องไปดูว่าแต่ละคนจะได้ใส่ชุดอะไรกันบ้างนะครับผมแต่ว่า แอบเมาได้ไหมแบบคือชอบชุดน้องคริสที่สุดในเรื่องเลย คือแต่ละชุดคือ แบกสุ่มไก่
ใช่ไหมอ๋อน้องคริ
แบกสุ่มไก่
น้องคริสใช่ไหม
สน้องคริสโอ้โห
น้องคริส
พอมันเป็นชุดผู้หญิงปุ๊บเขาก็เลยแบบจัดเต็มได้
ไก่
ใช
ไงก็น้องคริสที่อยู่เมืองฟินิกซ์เมืองอะไรนะเดี๋ยวนะขอโทษที
่
ทวิชเมธา
ทวิสเมธา ผมว่าเอาจริงๆนะน่าจะเป็นชุดที่น่าจะเต็มแล้วก็สวยในทุกๆซีนของน้องคริสอะเพราะว่าพอเป็นผู้หญิงปุ๊บเขาใส่ได้แบบเต็มที่มาก
เออรอดู
รอดู
อ่ะพี่ซีล่ะคะคุณองครักษ์ชุดคุณยังไงบ้างคะในเรื่องเห็นว่าต้องแบบหุ่นเหินจะต้องแบบ
ครับ สีดำแน่นอนฮะ
save ไว้
หุ่นก็ไม่ได้โชว์หรอกเราใส่เสื้อผ้าใช่เราเป็นองครักษ์
หมายถึงชุดแบบว่ามันต้อง
องครักษ์ต้องเป๊ะอะไรอย่างเงี้ย
เป๊ะเป๊ะ
ใช่ครับต้องเป๊ะต้องพอดีครับเพราะว่าเป็นคนแบบระเบียบครับผม
พอดี
เออ
ใช่ก็มีอยู่ไม่กี่ชุดจริงๆแต่ก็ดีใจฮะที่มีแบบว่าหลายชุดเพราะรู้สึกว่าอิจฉาหนูทุกครั้งในการเปลี่ยนชุด เพราะว่าชุดหนูใส่ยากแล้วก็มันแบบมีหลาย layer มากแล้ว detail มันเยอะมากอะไรเงี้ยก็อิจฉาเขา
เราอยากได้ใส่ชุดไทยอ่ะ
อยาก อะไรนะฮะ
ถ้าเลือกได้เราอยากใส่ชุดไทย
ใส่ชุดไทย
ผมขอทีมสไตลิสต์แบบว่าขอชุดแบบองครักษ์เป็นสีแดงสีเขียวนี้ไม่ได้หรออะไรเงี้ย
อ๋อ
มาใส่ชุดหนูไหมล่ะ
เออ
ชุดหนูใส่ไม่ได้
จะได้แบบ
ถ้าเฮียใส่ชุดหนูเสียเลยนะ
แน่นๆเนี่ยจะยัดไม่เข้าติดกล้าม
ไม่เข้า
ติดกล้าม
อืมก็คือแบบว่าเรื่องชุดพี่ซีไม่ค่อยมีปัญหา
อ๋อไม่มีปัญหาฮะมีไม่กี่ชุดฮะ
เออเพราะมันมีบางฉากที่ไม่ต้องใช้ชุดด้วย
บางฉากบาง ใช้ครับใช้ทุกชุด
พี่ฝนดูแล้วเหรอ
ไม่รู้อะไรฮะ
ไว้
ใช้ทุกชุดฮะ
เออ
ซีนอะไรนะ
เออ นิวล่ะคะเออ
อ๋อเฮียบอกว่าอยากอิจฉาหนูเฮียบอกว่าอิจฉาหนูมากอยากให้เฮียมาลองเป็นหนูแล้วจะรู้ว่าเปลี่ยนชุดมันเหนื่อยมาก
ใช่ทุกวันนี้หนูผอมเพราะว่าชุด LS เพราะว่าชุด
ไม่คือชุดมันต้องพอดีแล้วมันต้องหุ่นต้องเสียอย่างเงี้ยแล้วเวลาใส่ก็ไม่ได้ง่ายบางทีแบบรายละเอียดเยอะต้องจิกตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นคือเยอะแล้วก็ยืนใส่นานมาก ช่วงแรกๆคือแบบยืนแล้วก็ เหมือนเป็นตุ๊กตาให้พี่ๆแต่งตัวอย่างเงี้ยครับใช่หมดเวลากับการแต่งตัวเยอะพอสมควรแต่ว่าออกมาสวยทุกชุดชอบทุกชุดเลยชอบชุดส่วนใหญ่จะแบบโชว์หุ่น
เออ
โชว์หุ่นแทบทุกชุดเลยครับชอบมาก
ชุดสวยชุดสวย
อ้าวแล้วคนล่ะ
คนก็สวยครับ
เออสบายใจนะ
ให้วันหนึ่งให้วันหนึ่ง
โอเค
ให้วันหนึ่ง
ชมทุกวันนะ ชมทุกวันนะ
ใช่ครับ
ชมทุกวัน
ชมทุกวัน ชมทุกวันเดี๋ยวเขาคิดว่าไม่จริงใจอ่ะ
อ๋อ
ใครจะไปชมว่าสวยทุกวันนั่นหนู
ไม่ต้องชมก็ได้ ถ้าไม่มีใครชมหนูก็ชมตัวเอง
เออ
แต่ว่าคือชุดหนูก็สู้อากาศเหมือนกันนะคะ เห็นว่าตอนถ่ายทำก็คือสู้อากาศประเทศไทยมาก
อ๋อชุดใช่ไหมครับจะมีบางชุดแบบสมมติงานเป็นงานพิธีใหญ่ ๆ ในเรื่องเนี้ยก็จะมี ที่ไหล่ที่หนาๆและหนักมาก <laughs> ต้องแบกไปด้วย <laughs> ซึ่งก็ร้อนด้วยก็มีร้อนบ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วด้วยความที่เอมารีจริงๆ ไม่ใช่เมืองหนาว เป็นเมืองที่แบบอากาศ ปกติคล้ายๆไทยอาจจะเย็นกว่านิดหน่อย ใช่ครับ ก็เลยเป็นชุดที่ ไม่ได้หนาเป็น feel บางๆ แต่ว่า detail เยอะ
เออ สบายแค่ว่าต้องรักษาหุ่นตลอด
แต่เราต้องรักษาหุ่นตลอด เพราะว่าบางที อ้วนขึ้นน่ะใส่แล้วมันแน่นน่ะกางเกงอ่ะมีจริง ๆ นะ เพราะว่าถ่ายไป 50 กว่าคิวแล้วเขาก็มีอ้วนบ้างผอมบ้าง ต้องคงหุ่นแบบนี้ไว้ตลอดไม่งั้นใส่ไม่ได้ครับ
ข้าวของก็อร่อยอร่อย
อ๋อ
เออ
กินแฟตเลย
อ่ะเจเจอะค่ะ เมื่อกี้พูดบนเวทีอะไรนะคุณเป็นอะไรนะ
อะไรนะ
คุณเป็นคนธรรมดาเหรอ
เป็นคนธรรมดาเป็นคนธรรมดา
แล้วคนธรรมดามาอยู่บนธรรมดา
คนธรรมดา คนธรรมดา คนธรรมดาแต่เร้าใจนะ
ชอบมากเป็นคนธรรมดาจากเบอร์มิงแฮม
ไม่แต่ว่าจริงๆก็ในเรื่องก็คือเราก็จะถ้าในตัว cast หลักก็อาจจะเป็นคนธรรมดาคนเดียวจริง ๆ ซึ่งเรารู้สึกว่า จริงๆแล้วแอบเป็นข้อดีตอนถ่ายทำนะครับชุดก็คือข้างในก็จะเป็นเสื้อยืดขาว
สบายๆ
แล้วก็เปลี่ยนแค่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นชุดที่ค่อนข้างสบายใช่แต่ว่าก็มันก็ detail นะมันก็มี detail เหมือนกันมันไม่ใช่ว่าแบบว่า นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอใส่ออกมาแล้ว คนมันดูดีใส่มันก็ดูดีครับผมใช่ไหม
ใช่
หนูลองหันมาฝั่งนี้สิ ไม่หันไปฝั่งนู้น
คนนี้ต้อง auto ตอบให้อยู่แล้ว
แต่เมื่อกี้ไม่เห็นตอบเลย
เออ
เขาไม่ได้ถาม
งั้นเรา
ต้องตอบไหม
งั้นลองตอบ
เอาถามเลย
หนูลองถามเมื่อกี้ประโยคเมื่อกี้ใหม่
ผมใส่แล้วเป็นไง
น่ารักครับ
ขอบคุณครับผม ไปดู
เมื่อกี้เรายังตอบได้แค่สวยเลย เอออ่ะพี่เน้นล่ะคะ
ครับผมของผมก็จะบอกว่าชุดผมอาจจะแบบไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเท่าไหร่เพราะว่าผมมาจากประเทศ
บูจา
ประเทศบูจาครับไม่ใช่ประเทศเอมารีแต่ว่าผมรู้สึกว่า ผมชอบเอมารีมากๆครับผมใช่
ชอบอะไรอะคะ
ชอบเมืองมีนานครินทร์ครับผม ใช่เพราะว่า ต้องไปติดตามดูในซีรีส์ครับผมใช่เพราะว่าจริงๆจะบอกว่ามีนานครินทร์ก็คือเหมือนกับเป็นตัวแทนของเมืองทะเลแล้วกันครับผมใช่เพราะว่าอันนี้ไม่มีใครมาจากมีนานครินทร์เลยนอกจากเจเจครับผม ใช่ครับ
ก็เลยชอบเป็นพิเศษเนาะ
ชอบผมชอบเล่นน้ำอยู่แล้วครับผมชอบเล่นน้ำชอบเล่นทะเลไงครับผมใช่ แต่ว่า
แล้วชุดละคะชุดละคะชุดละคะ
น้องเล่นน้องเล่น
ชุดของผมก็เหมือนพี่ๆทุกคนเลยที่บอกว่าเหมือนกับมันจะรัดมากๆครับผมใช่เพราะว่าเวลากินข้าวผมก็รู้สึกว่าคือผมกินข้าวกับพี่ซีพี่ซีก็จะปลด <laughs> กระดุมตลอดใช่ผมก็ถามว่า
มันแน่นนะ
เออ
แน่นจริง
<laughs> แต่มันน่าจริงๆเพราะว่าเหมือนกับทรงเสื้อพวกเรามันต้องเหมือนกับรัดรูปอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็รู้สึกว่าเออมันก็ ถึงแม้ว่าอาหารจะอร่อยแต่เราก็ต้องแบบควบคุมอาหารด้วยครับผมใช่
เดี๋ยวแฟนๆจะได้ชม วันนี้
ครับ
ก่อนใครใช่ไหมคะ
ใช่
ฝากแฟนๆนิดนึงว่าแบบชมแล้วยังไงติชมกันได้แล้วค่อยไปดูพร้อมกันวันที่3ค่ะ
ใช่ครับวันนี้ก็มาดู EP 1 70% พร้อมๆกันนะครับหลายพันคนเลยซึ่งตอนนี้ผมก็ตื่นเต้นมากเพราะว่ายังไม่เห็นอะไรเหมือนกันก็ช่วงแรกๆเกริ่นไว้ก่อนว่าอาจจะยังไม่ได้เข้าวังตามที่ทุกคนคิดไว้ซึ่งทุกคนที่อ่านนิยายก็น่าจะรู้นะครับ ก็มารอดูซีรีส์พร้อมกันละกันคืนนี้แล้วก็ใครที่ดูวันนี้แล้วเนี่ย เอาไป spoil ข้างนอกได้ไหม
อย่าดีกว่า
อย่าหรอ
เก็บไว้ดีกว่า
อาจจะพูดถึงได้บ้างแต่ว่าเก็บไว้
พูดถึงกันได้แต่คนที่อยากหลบ spoil ก็อยากเข้าแท็ก
อ๋อใช่ใครที่แบบอยากหลบ spoil ก็ อยากเข้าแท็กละกัน <laughs> ใช่แบบ
เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มได้เนาะ
ได้แต่จริงคุยกันได้อยากฟัง
บรรยายความสวยงามอะไรได้ครับใช่แต่ว่าในเรื่องของเนื้อเรื่องก็อาจจะเก็บไว้บ้างแล้วก็ไปรอดูพร้อมกันวันที่3พฤษภาคม
แล้วอยากอ่านแฮชแท็ก ใช่ครับวันนี้ทุกคนก็จะได้ดู EP 0ด้วยนะครับผมมีการเล่าเรื่องด้วยนะครับมีตัวละครซึ่งที่จริงอ่ะผมแอบเห็น intro มาแล้วก่อนเข้าเรื่องมันจะมี intro ใช่ไหมทุกคน intro อลังการมาก เขาเรียกว่าอะไร intro แหละ ก่อนที่เข้าซีรีส์มันจะมี
ก่อนเข้า
CG อะไรแบบว่าอลังการมาก
เป็นเกริ่นใช่ไหม
ผมมาชอบสิ่งนั้นมากเป็นเกริ่นก่อนเข้าเรื่องจริงนะครับ
ทำไมเห็นแล้วว่า
เจ้าของค่าย กลับมาเป็นเจ้าของค่ายแล้ว ออกไปแล้วกลับมา
นอยอ่ะผมได้ดูอยู่คนเดียวเลย
ดูแค่นิดเดียวดูแค่นิดเดียว ครับผมก็ฝากด้วยก็เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากนะครับอลังการสม การรอคอยก็อยากให้ทุกคนแบบติดตามแล้วก็เล่น X ได้เล่นเทรนได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมแล้วก็ฝากข้ามฟ้าเคียงเธอแล้วก็นักแสดงทุกท่านแล้วก็นักแสดง ทุกท่านแบบรุ่นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผมก็ฝากด้วยรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ฝากก่อนฝากช่องไหนหนูช่องไหนที่ไหน
อ๋อ
อ่ะ
แล้วไปดูพร้อมกันวันที่ 3 พฤษภาคมนะครับทางช่องวัน 31 HD เวลา 3 ทุ่มครึ่งและเวอร์ชันออนไลน์แบบ uncut ทางแอป iQIYI
โอเคค่ะ insert ค่ะ ใช่ ถูกต้อง